กับสวัสดีปะลุง
สวัสดีป่าลุงวันนี้ผมก็ซ่องเข้ามาตาคือเก่าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดี เอฟ ซี ฝั่งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้ว วันนี้บ่าวต้ากับสามีสิมาตะลุมบอล ตะลุมบอลไปไส
ไปสวน
ไปสวน
สวนของสาวมิวเองเนาะ
เจ้าสิขี่รถน้ำอยู่บ่ ว่าไป
ทางลงสวนปะลุง หกแน่น้อยหนึ่งและเติบ
เด้นะ ลุมเพื่อนลงมาแล้วป่ะลุง
ลุงเพื่อนลงมากับมีสวนเนาะสวนคลองเฮานี่แหละ
ลุมเพื่อน นี่ เรื่องของเลยเป็นอึมครึม
ม่วง
ในกกมองซอเขาฮักกะหกปีนี่ได้นี่แต่ละปีแฟน
ต้นมะม่วง แม่น ทางลงก็ปุ้ย
อ่า อันนี้ก็ไฟของนาบ่าวนาบ่าวเจ้าบ่มี
ขี่รถ อุ้ยทางไอหัว
ไฟนั่นสวยครับ
ใครหัวก็
บัวละปะลู นะ นี่ บ่าวต้าเอาปีหน้าอยากมาปลูกมันสำปะหลัง
ต้นอีหยังน่ะ
ยักต้นอะไรอย่าง มาเขาจะไปก่อน
พอตาไว้ก่อนแล้ว รอบๆปลูกกับต้นมะม่วงนี่ต้นมะลำไย สวนของของชาวมิวเอง
พ่อให้
พ่อหญ้า
เรื่องง่วงเดียว
หญ้ามาเลี้ยงงัว
บ่ได้ยังกับตาเป่า
อ่าเดี๋ยวได้หน่อไม้
เอาไม่ไอ้ถีบเอาเมื่อล่ะ
เออ
ว่าตก
ว่าลงไปตึกแหเจ้าขาก็จะ
สวนของ
ผมมีเหือ
เพื่อเขาบ่ให้เอาออกเลยเนาะ
ว่าเราสิลงมาขุดเหยื่อมันสิเป็นจะมีเหยื่อย้อน
เขากุดอยู่หั่นเด้น่ะ
ล่อไปนะ
เออเขาเท่าขวด
โอ้ละมาละตาย ลอบใส่ปลา
น้ำคลอง
เนี่ย
เอาอันบางได้เนี่ยก็จะตีกันกับบักนอกเขาอะ
ลอบใส่ปลาฮึ
ตีกันกับบักนอก
เออเป็นอะไร
เขาเจ้ายังใช้เพียก น้ำคลอง น้ำคลองขึ้น
เออทางนี้ใช่ไหม เอา
อีทิพย์ได้บ้าให้ บางได้เหรอ
พังผูก็จะเป็นพังไทย
เออ แม่นกกยังเขา กกยัง เด้นะพาสามีมาเลาะสวนมาลง
สวัสดีปะลุง
นี่ มาพ่ออันน้องของยาเพิ่นเนาะคือ นี่
เห็นนะ
นี่นะมาเข้าคอกันแล้วจ้ะ นี่คือบอลเขาจะขุดเหยื่อและรอบใส่ปลา เด่น อ่าบรรยากาศโคตรดีเลยโอ้ยว้าวมาเลยอยากนอน <laughs> เด่น สวนกันเมื่อก่อนก็เพิ่นสตีหัวเนาะ แต่ยังพันละตีบ่เด่น เมื่อก่อนน่ะแป้นแล้วแต่ว่าเกิดพุ่มไม้พุ่มกกเดือน้ำเขาเจ้าเอิ้น นี่นะ เป็นหัวเป็นสวนบ่เนาะสวนใหญ่เติบเนาะ สวนทางนั้นอาจสิประมาณข้างกกม่วงอะเนาะเดี๋ยวกกม่วงใหญ่ เด้ แต่ทางนี้ก็เด่นนี่บ่เนาะ เดลักหัวนะเดนำกกไม้ กว้างเติบบ่ลุงเด่นนะ กว้างเติบ ถ้าปลูกมันสำปะหลังก็ได้หลายเติบเนาะ เด้ ก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าคิดจังไรจังไดเนาะจะเป็นไร่เป็นอะไรบ่จัง แปะกับน้ำคลองเลยถ้าปลูกแตงกวาน่ะคักเลย เรือก็ลงบ่ได้บ่ลุงเอ้ยอยู่ล่าล่าเรือก็กลางเว้นก็ ต้องได้ อนุญาตจากนายทหารเพิ่นจังลงได้เนาะ นี่ปาด วิวดีขนาดเลย ปาด ถ้ายามนี้เป็นยามไหลมองเด้นี่ไหลมองก็คืนเนาะ ปลายางก็จะไหลมองปลายาง แคมพังแคมพัง เมื่อก่อนเตาอบถ่านก็มีแต่ลุบลงแล้วเนาะเด่น เด่นอ่าแต่ บรรยากาศดีขนาดไปไหม บรรยากาศดีขนาดเลย นะคือ ฝั่งไทยเนาะเด่นนะ เป็นฝั่ง อำเภอสานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนี่ ปุ๊ บ่าวตาเห็นเรือหาปลาแวบๆคันซีเมนเลย แน่ แม่นไปลุงแม่นครับเลย เพิ่นลงไปได้เสือช่วงนี้เป็นน้ำของขึ้นเนาะเด้นะ นั่นคือ บ้านดอนสโนดเนาะที่เป็นดอนกลางน้ำเนาะดอนใหญ่ เมื่อก่อนบ่าวตาก็มาหาปลาเนาะแถวนี้มาตึกแหเลาะพังเนาะ แต่เดี๋ยวนี้น้ำของขึ้นแล้วตึกแหก็ยากเนาะ ตึกแหก็ยากเพราะน้ำบ่ใสเด้มันเป็นน้ำขุ่นเด้นะ บรรยากาศรอบๆโอ้ ทางลาวเขาเอิ้น ว่าแม่น้ำใหญ่กว่าหมู่ในลาวนะ เนี่ยฝั่งไทยฝั่งนั้น เดี๋ยวอาตะ ตะพังเนาะตะพังขึ้นเด่น ตะพังขึ้นก็อาจซ้ำแน่เนาะ เออแต่หักจะเลาะขึ้นไปเล่นวางทึ่งเนาะ ว่าเตาอบถ่านรู้ไปเลย อืม เดี๋ยวนะ อ่าแต่ ยายไปมาเลี้ยงงัวท่านนี่ยาย แม่นบ่โอ้ยพวมสิไล่เอาอยู่ <laughs> ไล่ขึ้นรถถูกแล้วขนาดนี้ ยายมาเลี้ยงงัวเนาะน้องของย่าสมิว เนี่ยบ่าวต้าทางนี้ก็เอิ้นแม่เฒ่าเนาะ คือแม่นาย เนี่ย มีวัวมาเลี้ยงอีกนะ นี่ โอ้ยป่าหากระแป้นเนาะหกอีกแล้ว นะยาย ป่าหากระแป้นหกอีกแล้วนี่ นี่ ป่าหากระแป้นนะถ้าหกอีกแล้ว เนี่ยนะปะลุง วิวแคมน้ำโขง ลมเย็นว้อยว้อยแบบนี้นะ ต้นไม้ลมเย็นว้อยๆแล้วปะลุงเนี่ย นี่ว่าเมื่อก่อนว่าตาผูกเปนี่ ผูกเปเนี่ยเนาะนอนชมวิวน้ำโขงโอ้เย็นสบาย แต่นี่เริ่มหกแล้วเนาะ มีเงินมีคำได้เครื่องตัดหญ้าบ่ตาสิมาถล่มให้แป้นเลยๆแท้นี่ แป้นเกลี้ยงติ๊บเลย แล้วมีกอไฟ มีต้นไม้ใหญ่พร้อมนะ นี่ นี่ต้นมะม่วง มะม่วงต้นใหญ่เลย ต้นของสมิวเลยเนาะ เอ นี่คือสวนของของพ่อของสมิวเนาะ เอ คือสามของสมิวแหละ เอ แคมน้ำโค้งเลยไปเลย ถ้ามาเห็ด ตูบน้อยหรือเทียงน้อยอยู่นั่นนี่หรือว่ามีเตียงน้อยอยู่ สบายลมเย็นว้อยว้อยบางเนี่ย อืม ลมเย็นดีขนาด ฮ่าเถอะ เหมาะกับการพักผ่อนหลายปะลุง เนี่ยใครที่คิดฮอดบ้านเกิดหรือว่า อยากมาเที่ยวมาชมเนาะบ้านเกิดเมืองนอนก็ หรือว่าเด้แค่แม่น้ำโขงก็เด้ก็มาเบิ่งมาชมได้เด้อนะ ไอ้คือลักหัวเนาะลักหัวนำไปไทยนะ แล้วก็ฮอด ประตูทางเข้าที่ บาตากับสามีกายมานะ ข้างๆต้นไม้ใหญ่เนาะเด่น มีงัวเพิ่นเอาเขามาเลี้ยงพร้อมเด่นนะเพิ่นนะ เอ โอ้สวนของเพิ่นก็กว้างเติบเนาะเพิ่นย่างฮะ กว้างเติบเลยนี่ ถ้ามาปลูกเครื่องปลูกนี่แจ๋วเนี่ย แต่ว่ายังยังยังบ่มีเงินมีคำซื้อเครื่องซื้อหยังมาปลูกเนาะ ยังสิมาถางใหม่เด้นี่ นี่ยังว่าแป้นเนาะเมื่อก่อนบ่ตามาถางกับ พอสมิวแล้วก็ลุงเนาะ คือญาติญาติกันนะเนาะมาถางซอย นี่ป้าดกำลังหกขึ้นมาอีกนะ แล้วผู้สิเมื่อ
เออ
เออมาบ่ย่านผู้เฒ่ากวนมาบ่
อืม
<laughs> ได้ลมเย็นดีบ่
เย็นเลยเนาะของลมของแม่น้ำโขง
เอ อ เห็นตลาดน้อยแล่นอยู่
โอ้นะ
บ่เห็นบ่เออ
พระเจ้าปิดเอาปิดบ่
ปิดได้บ่เฒ่าไปบ่ได้เลย
อืม
ไปไปเลาะเบิ่งกกหมักลำไยกะโอ้ลมเย็นเย็นเย็นดีขนาดเลย อือหือ บ่าวตาได้ยินเสียงเรือมาปะลุงเลยรอท่าเบิ่งว่าเป็นเรือไผเนาะ ดีนี่ อืมโอ้เรือไม่ใหญ่เพื่องโอ้เพิ่นมาแต่ดอนบ้านดอนเด้อนี่อ่าอยู่ใกล้โพดเอิ้นหากันบ่ได้เนาะปะลุงเมื่อก่อนว่าตาเป็นคนขับเรือบ่ได้นะเรือลำนี่สะพาสมิวเพิ่นเลาะของเลาะสวนของกับปะลุงเลาะเบิ่งว่าสิมีหมากลำไยอยู่บ่เด้โอ้บ่ตา
มาเนี่ยค่ะ
ฮะ
มานี่นะ
ใช่บ่ฮู้คือกันเด้อว่าเป็นหมากหยังเอ้
มาง่ายๆกับผมอ่ะ
มาเจ้ามีอยู่บ่จักบ่ฮู้เนาะว่าเป็นช่วงใดฉันก็เอาปุ๋ยกับกระต่ายหม่นมาใส่แล้วนี่เร่งหมากหมากดกแล้วน่ะอ่าเถอะมีต้นหมากมีเนาะอันนี้เป็นสวนของของไผนี่ของย่าเออโอ้สิเป็นตกพูดของไผเนาะบ่ฮู้คือกันเออของเขาเจ้าคือมีต้นหมากลำไยหลายแท้อืมถามนี่เจ้าพาเขาไปใช่นี่คือเขามาปลาเลิกแท้นี่ฮะ
ก็หน่อไม้
อ่าเตอเนาะเนาะไม้ไม้ไผ่ที่เขาจะเอาไปเฮ็ดพาพาไม่เหี้ย
ไม่เหี้ย
ไม่เหี้ยเขาจะเอิ้นไม้ไผ่เหี้ยเอ้ฟ้าเถอะบรรยากาศนะเย็นดีนะบ่รู้ได้เนี่ยก็แม่น้ำใหญ่นะแม่น้ำโขงปะขามหัวไปเบิ่งดูฟ้ามีป่าสวนกล้วยยังมีมะกล้วยสุกกินบ่จักเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าสิหาว่าเป็นลิงมาลักกินมะกล้วยนี่เออปะเราไปเบิ่งดูข่อยพ่ออีกอย่างหนึ่งแล้วมะขามมะขามขามโค้งมะขามโค้งใส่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 บ่เอาไปกินนะขามอ่อนบ่ลุงเด้นะโอ้ยหลากหลายเลยแนวกินนะ
ปลากระทิง
ปลากระถินนะนี่เออกกระถินน้อยกำลังขึ้นบาดนี่อ่าเจ้าให้มีต้นกล้วยพร้อมบ่มีมะกล้วยสุกบ่น่ะ
ไม่ต้อง
มีแต่ใบตองโอ้ใบตองนี่ก็ขายเด้อทางนี้เขาเจ้าตัดขายอยู่ได้นี่นี่มีต้นมะม่วงนำเนาะนี่เจ้ามีมะม่วงเกิดมาจากอ่าอันนี้คือสวนญาติญาติกันเนาะญาติแบบญาติพี่น้องกันเนาะสามีเพิ่นสิมาพามาเลาะว่าสิมีหมากหยังแหน่กินได้กินได้เนาะอ่ะไปเลาะไปเบิ่งกันชมกันไปลุงเนาะบ่มีแต่ต้นม่วงต้นอะไรได้ปะลุงมีต้นหมากมีพร้อมต้นงิ้วต้นงิ้วนั้นยาวเหยียดแท้ๆบ่แล้วก็ทางข้างล่างคือมีต้นหยังสามีต้นหยังนี่ ต้นหยังนี่นี่นี่เป็นกอเป็นกออยู่นี่ มักนาด
แม่
แม่นบ่มักนาดบ่แม่นต้นสับปะรดบ่นี่ อ่าป่าต้นสับปะรด โอ้เพิ่นเพิ่นบ่เป็นหมากเนาะช่วงนี้มักนาดมักสับปะรดกะ
เพิ่นตัดแล้ว
ตัดเลย
แม่
เอ
เพิ่นตัดแล้วช่วงนั้นเพิ่นตัดกินไปขายบัดนี้
อ โอ้ เออสมิวเห็นหยังสมิว ฮะ
เห็นหมักลำไย
เห็นหมากลำไย อ่ามีหมากลำไยอีกบ่ลุงเนี่ย
แม่
นี่คือต้นหมากลำไยเนาะ
คิดอยากเลยได้บัด
คิดอยากแล้วคิดอยากแล้วอ้าวเดี๋ยวเขาจะขึ้นมา
ให้บ่าวต้านะ
ขึ้นให้กิน
ให้บ่าวต้าจัดการขึ้น
บ่ต้า ลองเบิ่งขึ้นได้อยู่บ่เนาะบ่เนาะ ต้าขึ้นได้อยู่ โอ้บ่ บ่มีแต่อันนั้นเด้อนี่
มาแล้วได้เพียงอันนะบ่าวต้า
โอ้ได้ลำไยบ่ลุง
ได้หมักลำไย
โอ้ สวนอยาก
ย่าหมักมี่
ขอกินลำไยแล้วขอกินหิวแล้ว
<laughs> บ่ว่ากันย่าหมักมี่ก็มีหมักมี่ย่าหมักพร้าวอะ หมักพร้าวมันก็บ่เป็นหมาก
พ่อหาไปแล้ว
หมักม่วงย่าหมักม่วงอัน
เย็น ปาเถอะ หมักลำไยบ่น่ะ
ไปเรื่องเรื่อง
โอ้ มีแต่หมากกระโต้หมากใหญ่ๆไปเลย ย่ำหมักม่วงกันหลายขนาดเลย
แซ่บหวาน
สับปะรดดำเลย นี่ไอ้ที่ไอ้บอต้าเอาลงมาเด้อ จ้าเขืองเด้อ แซ่บหลายแซ่บหลายปะลุง
ไปลุง
บอต้าก็จะพักกันกลับเลยปะลุง
อืม
อ่ามาวันนี้ก็สมมาพระควรแล้วเนาะ บอต้าขอลาคลิปไปเพียงในคลิปหน้าพอกันได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบอต้าเด้อปะลุง
ส่งบ่าวตาเด้อปะลุงให้ได้พันสับไวๆเป็นกำลังใจให้แม่ลูกอ่อนกับพ่อลูกอ่อนแน่เด้
นะ แม่สบายดี
อ สบายด
บ๊ายีบาย
บ๊ายบาย